มาท่านผู้ชมครับเรามาดูขั้นตอนการเลี้ยงกบครับทีนี้ อันดับแรกเลยนะครับ เอาลูกอ๊อดที่เราซื้อมานะครับ มาพักไว้นะครับ อย่างน้อยที่สุดประมาณสัก สองคืนนะครับ ในถังน้ำหรือว่า กับคุนะครับคุถังเนี่ยแหละนะครับ หรือว่าในโอ่งมังกรก็ได้นะครับ หรือว่าในกระมังก็ได้นะครับ ขังไว้นะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับ ลูกอ๊อดเนี่ยเอาแล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าลูกอ๊อดตามตลาดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก ขีดละ ยี่สิบห้า บาท กิโลนึงก็ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ เฉพาะตัวลูกอ๊อดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันที่เราขังไว้นะครับ ลูกอ๊อดก็จะปรับสภาพได้นะครับ บางตัวยังไม่มีขานะครับ เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ บางตัวจะมีขาแล้วนะครับถ้านี่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกมานะครับ ถ้าตัวที่มีขาเขาจะมี โอกาสรอดสูงนะครับ เพราะว่าเขาจะหลบออกจาก ปลาได้นะครับ แล้วทีนี้ลูกอ๊อดที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เรานะครับ เราจะปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ปล่อยแบบเลี้ยงนะครับ ที่สระน้ำ ทุ่งนาหรือว่าที่เราปรับสภาพไว้แล้วนะครับ ปรับสภาพน้ำปรับสภาพดินไว้แล้ว ทีนี้นะครับ เรานำลูกอ๊อดลงไปนะครับ ในบ่อที่เราปรับสภาพไว้แล้วนะครับ นี่ โยนลงไปเลยนะครับเขาจะหาทางเอาตัวรอดเขาเองนะครับ โยนลงไปในน้ำอย่างนั้นเลยนะครับนะเขาจะเอาวิธีรอดนะเห็นไหมเขาโผล่มานะครับ เดี๋ยวเขาจะหลบออกจาก เขาจะหลบออกจากสัตว์นักล่าเองนะครับ ตามพุ่มไม้ตามอะไรลูกอ๊อดตัวนี้ก็จะ ใช้ชีวิตอยู่ของเขาตามธรรมชาตินะครับเขาจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ในอนาคตนะครับ ลงไปทีละตัวนะครับ เอาลงไปทีละตัวนะครับ เอาตัวที่มีขาไปก่อนนะครับ เพื่อนำตัวอื่นนะครับ นี่นะครับ กระโดดออกมาแล้วไปไหนนะครับเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไรนะครับ เอาตัวใหม่ นะครับ นี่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 เอาตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เขาจะกระโดดหล่นลงไปนะครับ เอาทีละตัวนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ นี่อย่างนี้อย่างนี้ยังไม่มีขานะครับ ยังไม่มีขาหล่นลงไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่ดูครับดูดูลูกอ๊อดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีขากับไม่มีขา อ่า อย่างนี้มีขาหลังแล้วนะครับ ไปได้เลยนะครับ โยนลงไปใกล้ๆที่เดียวกันกับที่โยนตัวแรกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปหากันเองนะครับ ตามธรรมชาตินะนะครับ ไปแล้ว นะปล่อยเลยนะครับ ให้เขาหากินเอง นะครับ ปล่อยให้เขาดูแลตัวเองเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสองตัวไปพร้อมกันนะครับ ยังไม่มีขานะครับสองตัวนี้ นี่ยังเล็กอยู่เลยนะครับ อันนี้นี่เป็นเวลาที่เราปักเบ็ดใช้เหยื่อประมาณนี้นะครับ เหยื่อเบ็ด นะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเลี้ยงนะครับ ปล่อยเลี้ยงโยนลงไปเลย นะครับเขาจะไปเองนะครับ ทีนี้เร็วนะครับเขาว่ายน้ำเร็วนะนะครับ เขาว่ายน้ำเร็ว ตอนนี้เราเลี้ยงหยุดเลี้ยงไก่ไข่นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเลี้ยงลูกอ๊อดแทนนะครับ เลี้ยงกบแทนนั่นเองนะครับ อ่าสองตัวเลยครับทีนี้ไป พร้อมกันเลยนะครับ ไปปล่อยลงไปครับ เรียบร้อยครับ